เห็นสิ่งนี้ปุ๊บกดทันที
มันเป็นไอติม
อุ๊ย
โอ้ เขาออกรสใหม่ Trio Ice Cream Cake Strawberry Millefeuille ไอศครีมอะทุกคน วานิลา ช็อกโกแลต แล้วก็คาราเมล เห็นชัดๆ แล้วก็มีเนื้อเค้กกับ crumble ที่เป็นแบบ hazelnut อะที่มาเอามา caramelize
ช็อกโกแลตจะแบบเหมือนเรากินช็อกโกแลตแท่งที่พอกินเข้าไปแล้วมันจะมีความขมแต่ติดเปรี้ยวนิดๆคาราเมลไม่หวานมากไม่เลี่ยนวานิลาจะหวานสุด
อืม เห็นเม็ดของฝักวานิลาปะพรีเมียมมาก อืม
ตัวเนื้อเค้กกับ hazelnut ชอบมากสตรอเบอรี่ Millefeuille นะคะ มันจะเป็นแบบ layer Millefeuille มันจะเป็นเหมือนแผ่นแป้งกรอบๆก็เอามาแบบประกบประกบกับครีมของเขาเนาะตัวแป้งพับมันจะเป็นรสชาติ feeling คาราเมลเลยนะมาตัดความเปรี้ยวตรงสตรอเบอรี่นิดนึงครีมนุ่มมาก